ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມື້ນີ້ມາຢູ່ກັບລົດອີກແລ້ວนะคะ มากินข้าวกันค่ะ ກິນເຂົ້າหรือยังคะ นี่นะคะทุกคน ມາກິນເຂົ້ານຳກັນ. ອັນນີ້ແມ່ນປາທີ່ແມ່ບາງຝາກມາໃຫ້ເນາະ ນ້ອງລົດປີ້ງແລ້ວนะคะ ฝากมาเราก็ต้องกินก่อนนะคะ ຊິມก่อนนะคะ ອັນນີ້ກໍຄືແຈ່ວປາແດກເດີ້ ອັນນີ້ແຈ່ວປາແດກແຊບອີ່ຫຼີເດີ້ພີ່ນ້ອງເດີ້. ນີ້ເນາະ ແຈ່ວປາແດກທີ່ແມ່ນ້ອງປານເຮັດເນາະ ແລ້ວກໍລວກຜັກຮ້ອນໆนะคะ นี่ๆๆ วันนี้จะมากินยั่วนะคะ อันนี้ก็คือຫໍ່ສົ້ມ ຫໍ່ສົ້ມໝູເນາະ ນີ້ ຫໍ່ໃຫຍ່ຢູ່ເດ້ທຸກຄົນເດີ້ ນີ້ໆໆ. ອັນນີ້ໝາກພິກກໍຄືຫໍ່ໜຶ່ງຈະມີໜ່ວຍໜຶ່ງເນາະ ແຕ່ອັນນີ້ນ້ອງລົດກໍເອົາໃສ່ປະມານຫ້າຫົກໜ່ວຍເນາະ ເພາະວ່າຊອບກິນนะคะ แต่ก็ໝາກເຜັດອ່ອນເນາະ ไม่ใช่ໝາກເຜັດແກ່ ໝາກເຜັດແກ່ນີ້ມັນຈະເຜັດແຮງເດີ້. ມາຄ່ະ ກິນເຂົ້ານຳກັນ ກິນເຂົ້າຕອນຫົວແລງເນາະ ຕອນເດິກໆກະຈະຢາກອີກ แล้วก็ข้าวเหนียวนะคะ อู้ <laughs> ขอโทษค่ะ นี่นะทุกคน แล้วก็ข้าวเหนียวนะคะ อันนี้ก็ไข่ลูกนะคะ บางคนก็จะกิน บางคนก็จะไม่กินนะคะ อันนี้ก็เมนูที่ฝากมาแต่ล้องชานเนาะทุกคน มากินข้าวด้วยกันเด้อ มีบางคนเขาก็ถามว่า ส้มหมูนี่ ส้มเนื้อนี่มีไหม ก็มีนะคะ มีทั้งส้มปลา ส้มเนื้อ แล้วก็ส้มหมูนะคะ ก็คือส้มหมูนี่จะขายดีที่สุดนะคะ นี่เนาะทุกคน หนังเยอะมาก อร่อย ห่อใหญ่นะคะทุกคนเนี่ย ອັນນີ້ແມ່ນເປັນທີ່ພວກເຮົາສັ່ງໃຫ້ເຂົາເຈົ້າເຮັດໂດຍສະເພາະເນາະ ເຮັດຫໍ່ໃຫຍ່ แล้วก็หนังเยอะนะคะ ພວກເຮົາຈ້າງເຂົາເຈົ້າເຮັດເນາະ ນີ້ อร่อย ถ้าขายเป็นห่อก็จะห่อหนึ่ง 20 บาทนะคะ ถ้าเอาเป็นถุง ถุงหนึ่งนี่จะมีห้าห่อก็ประมาณ 80 บาทนะคะ นี่ อันนี้ทีเด็ด แจ่วปลาแดก คือแบบเครื่องหลายแฮงทุกคน ก็จะมีหมากพริกแห้ง แล้วก็หัวหอม กระเทียม แล้วก็หัวข่านะคะ คือแบบเน้นเครื่องเยอะมากนะคะ อันนี้ก็ผักบุ้งนะคะ แซ่บหลายแฮงนะคะพี่น้อง กินข้าวแลงนำกัน อาหารแบบบ้านๆ มาก ก็คืออันนี้เป็นปลาหนังนะคะ แม่บางบอกว่าเรียกปลาปีกไก่ น้องรถก็คิดว่าปลาจะเป็นเกล็ด คือน้องรถจะเรียกว่าปลานาง หรือว่าปลาเสื่อมนะคะพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ อร่อยนะคะ คลิปนี้ไม่มีอะไรค่ะ มากินข้าวเฉยๆ <laughs> คือส้มหมูนี้เนาะ พวกเฮาแบบเป็นสูตรของพวกเฮาเองเฮ็ด แล้วก็แบบให้จ้างเขาเจ้ามาเฮ็ดให้ซี้นะ จ้างให้เขาเจ้ามาห่อให้นี่ ก็เพิ่งจะทำ ตอนนี้ก็ทำให้แม่น้องปานดาวไปขายที่ล้องชานก่อนนะคะ แล้วตอนนี้ก็ทำแจ่วปลาแดกนะคะ แจ่วปลาร้า ก็ขายส่งนะคะ แล้วก็ขายย่อยด้วย ถ้าเอาเป็นกิโลก็ประมาณกิโลหนึ่ง 200 บาท ถ้าเอาเป็นกับก็กับ 20 บาท ก็จะเป็นขวดเล็กๆ นะคะทุกคน อร่อยนะ ปลา น้องรถคิดว่าถ้าทอดจะกรอบนะ อันนี้น้องรถก็ปิ้งเอา ทอดกรอบๆ กับตำบักหุ่ง น่าจะอร่อย กินส้ม ส้มของเฮานี่อันหนังหลายแฮง เน้นหนังนะคะ อร่อย ผักบุ้ง ຄຸຍໄປໂລດ ຄຸຍໄປໂລດເດີ້ ແຈ່ວປາແດກນີ້ น้องรสอยากส่งแจ่วปลาแดกให้พี่ๆ FC ชิมจังเลย ไม่รู้จะส่งได้หรือเปล่านะคะ คือมันอร่อยนะ ແຈ່ວປາແດກນີ້ກິນໄດ້ດົນເນາະ ເຮັດແລ້ວກໍເອົາໃສ່ຕູ້ເຢັນໄວ້ ເລິດແຮງ แมงวันเยอะมาก มีใครเคยกินไข่ลูกบ้าง เม้นทีนะคะ ไข่ลูก เป็นอาหารชั้นยอดของคนลาวเลยค่ะ ไม่มีใครที่จะไม่กิน ปลาร้าเน้น คือไม่มีอะไรกินก็คือลวกผัก แจ่วปลาแดกนี่คือจบเลยนะ ได้อยู่นะคะ อยากส่งให้พี่ FC กินจังเลย เดี๋ยวหาข้อมูลการส่งไปประเทศไทยก่อนนะคะ ว่าจะส่งยังไง เพราะว่าน้องรสก็ไม่เคยส่งไป ເຜັດທຸກຄົນ ເຜັດແຮງ ເຜັດ ກິນໝາກເຜັດ ກິນສົ້ມໝູໃສ່ໝາກເຜັດ ເຜັດແຮງ ເຜັດ ສົ້ມໝູ รส เผ็ด ปลาแม่บางอร่อยนะ ปลาแห้งกรอบๆ ลวกผักบุ้ง แจ่วปลาแดกแบบเข้มข้น ข้าวเหนียวร้อนๆ เนี่ย คือมันได้ที่มาก ไม่รู้ว่าแจ่วปลาแดกที่ลาวกับที่ไทยจะเหมือนกันไหมเนาะ คือแบบเนื้อเน้นๆ นะคะ อร่อย แจ่วปลาแดกแม่บางล้องชานนะคะ พอ ว่าจะกินนิดเดียวนะ เหลือแค่นี้ค่ะ พอละ อร่อย
ຕອນນີ້ກໍກິນເຂົ້າແລ້ວແລ້ວເນາະທຸກຄົນ ກໍມີແຈ່ວປາແດກ ແຈ່ວປາຮ້າ ແລ້ວກະລວກຜັກບຸ້ງ ແລ້ວກະສົ້ມໝູທີ່ເຮົາເຮັດເອງ ແລ້ວກະອີ່ຫຍັງນະ ປາແຫ້ງທີ່ແມ່ບາງຝາກນຳມາເນາະ. ກໍຄືຖ້າແມ່ນໃຜຢາກສັ່ງແຈ່ວປາແດກຫຼືສົ້ມໝູຫັ້ນນະ ສາມາດສັ່ງໄດ້ເນາະ ສັ່ງໃຫ້ຄົນຮູ້ຈັກຢູ່ທາງລາວນີ້ກໍໄດ້ເນາະ. ແຕ່ວ່າໃນການສົ່ງໄປປະເທດໄທ ຫຼືວ່າຕ່າງປະເທດ USA ບໍ ປະເທດອື່ນໆເນາະ ໜ້າຈະຍັງສົ່ງບໍ່ໄດ້ເນາະ. ເຮົາກໍຍັງບໍ່ຮູ້ວ່າໃນການສົ່ງວ່າຕ້ອງເຮັດຈັ່ງໃດແດ່. ຖ້າສົ່ງໄດ້ກໍໜ້າຈະເປັນປະເທດໄທ ໜ້າຈະເປັນອັນແຈ່ວປາແດກເນາະ ໜ້າຈະສົ່ງໄດ້ຢູ່ ແຕ່ເປັນຫໍ່ສົ້ມໝູນີ້ຍັງສົ່ງບໍ່ໄດ້ເນາະ. ກໍມີພີ່ໆເຂົາຖາມມາວ່າ ມີສົ້ມເນື້ອບໍ່? ມີເດີ້ເນາະ ມີສົ້ມປາ ສົ້ມເນື້ອ ເນື້ອງົວ ແລ້ວກະສົ້ມໝູ. ທີ່ຂາຍດີທີ່ສຸດກໍຄືສົ້ມໝູເນາະ ພວກເຮົາຫາກະເຮັດເນາະທຸກຄົນ. ຈັ່ງໃດກໍຂອບໃຈຫຼາຍໆທີ່ໃຜເຂົ້າມາຕິດຕາມເນາະ ນ້ອງລົດຕ້ອງຂໍຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີ້ເນາະ.
ຖ້າແມ່ນໃຜຢາກສັ່ງໄປກິນຢູ່ທາງປະเทศไทย ດຽວນ້ອງລົດຊອກຂໍ້ມູນໃນການສົ່ງໄປກ່ອນເນາະ. ດຽວຈະສົ່ງແຈ່ວປາແດກໄປໃຫ້ຊິມເນາະ ພີ່ໆ FC. ຖ້າສົ່ງບໍ່ໄດ້ກະບໍ່ໄດ້ກິນເນາະ. <laughs> ຖ້າສົ່ງໄດ້ກະຈະສົ່ງໄປໃຫ້ຊິມເດີ້ເນາະ ເພາະວ່າໃນການສົ່ງນີ້ມັນກໍຄ່ອນຂ້າງວ່າໃຊ້ເวลา 4-5 ມື້ຊີ້ນະ ກະຢ້ານບໍ່ເປັນກິນ. ຖ້າສົ້ມໝູນີ້ ຖ້າໄປຮອດໄทນີ້ໜ້າຈະເປັນສົ້ມຜັກເນາະ ກະກິນບໍ່ໄດ້ ກໍເລີຍວ່າບໍ່ສົ່ງດີກວ່າເນາະ. ເພາະຖ້າແມ່ນໃຜຢາກສັ່ງໃຫ້ຄົນຮູ້ຈັກຢູ່ປະเทศลาวກໍສາມາດສັ່ງໄດ້ນະ ສາມາດສັ່ງໄດ້ເດີ້ເນາະ. ກະຕິດຕໍ່ນ້ອງລົດມາທາງຂໍ້ຄວາມເຟສບຸກເລີຍໄດ້ເນາະ. ໂอເຄຄ່ະ ສຳລັບຄລິບນີ້ນ້ອງລົດກໍຂໍຕົວລາໄປກ່ອນເດີ້ເນາະ. ຝາກທຸกคนกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ช่องน้อง Lodjana Longxan ເດີ້ເນາະ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ນ້ອງລົດເຮັດຄລິບຕໍ່ໄປນະຈ້າ. ດຽວເຈີກັນຄລິບໜ້າເນາະທຸກຄົນ ບາຍບາຍ.